บทที่ 1 ทางไกลนับหมื่นลี้ เริ่มด้วยก้าวแรก ไม่ว่าจะนานแค่ไหน ผมก็ยังจำประโยคเริ่มต้นที่เขียนไว้ในหนังสือเล่มแรกได้อย่างชัดเจน เพราะถ้าไม่มีประโยคนั้น หนังสือเล่มที่ 2 3 และเล่มต่อๆมาคงไม่เกิดแน่นอน การเดินทางไม่ว่าจะไกลสักแค่ไหน ล้วนต้องมีก้าวแรกเสมอ เมื่อเริ่มต้นด้วยก้าวแรกได้ ก้าวต่อไปก็จะขยับเข้าใกล้จุดหมายเรื่อยๆ บางครั้งเมื่อคิดถึงการเริ่มต้นสิ่งใหม่ๆ เช่น การเลี้ยงลูก เขียนหนังสือ เริ่มธุรกิจใหม่ เริ่มเก็บเงิน หรืออะไรก็ตาม ดูเหมือนจะเป็นอุปสรรค ที่รออยู่มากมาย จนคิดไม่ได้ว่า แม้จะผ่านก้าวแรกไป แต่ดูเหมือนว่าความสำเร็จจะยังอยู่ห่างไกลเหลือเกิน เคล็ดลับความสำเร็จข้อหนึ่งก็คือ การลงมือทำ ไม่ว่าจะเกิดอะไรก็ตามนะครับ จงทำในสิ่งที่ทำในตอนแรกให้ได้ก่อน แล้วค่อยๆทำไปเรื่อยๆ ทีละขั้นทีละตอน หรือโปรดทำทีละขั้นทีละตอน แล้วขั้นตอนที่เหลือจะตามมาเอง โปรดอย่ามองไปไกลเกินไป และอย่าหันหลังบ่อยเกินไป สนใจกับปัจจุบันและทำให้ดีที่สุดก็พอ ถ้าทำได้อย่างนี้ คุณจะแปลกใจว่าการทำงานให้สำเร็จนั้นไม่ยากอย่างที่คิดเลย ตอนผมจบปริญญาเอกใหม่ๆ มาวินมอบหนังสือของคาร์ล จุงจำนวน 26 เล่ม เป็นของขวัญให้กับผม พร้อมข้อความสั้นๆบนหน้าแรกของหนังสือว่า การศึกษาไม่ได้เกิดขึ้นเพียงชั่วข้ามคืน แต่เป็นกระบวนการที่ต้องทำตลอดชีวิต ถ้าเพื่อนอ่านหนังสือเล่มนี้ ถ้าเพื่อนๆอ่านหนังสือเล่มนี้ เพียง 8 หน้าต่อวัน ภายใน 7 ปี เพื่อนจะกลายเป็นผู้เชี่ยวชาญคนหนึ่งของโลกแม้ว่าผมจะไม่ชอบหนังสือ แต่ก็ชอบสิ่งที่เพื่อนผมเขียน แนวคิดนี้ประยุกต์ใช้ได้กับทุกเรื่อง มีเศรษฐีเงินล้านคนหนึ่งบอกผมว่า เริ่มต้นฝากเงิน ครั้งแรกด้วยไม่กี่ร้อยบาท เท่านั้น เขาพูดว่าน่าแปลกใจที่เวลาเพียงเล็กน้อย จะทำได้ขนาดนี้ ถ้าเขาเริ่มต้นก่อนหน้านั้น ถ้าเขาไม่เริ่มต้นก่อนหน้านั้น ความสำเร็จที่พวกเขาได้รับในตอนนี้ก็คงไม่เกิดขึ้นอย่างแน่นอน หลายคนพูดกับผมว่าเขาจะเขียนหนังสือ จะเริ่มฝากเงิน จะทำธุรกิจหรือช่วยงานการกุศลต่างๆ แต่แล้วก็ไม่ได้เริ่มสักที เพราะคิดว่ายังไม่พร้อม ขอให้รู้อย่างหนึ่งนะครับ สิ่งที่คุณรอนั้นน่ะ จะไม่มีวันเกิดขึ้นในอาทิตย์หน้าหรือปีหน้า อย่างแน่นอน โปรดอย่ารอให้ทุกอย่างพร้อมเสียก่อน จึงลงมือทำ เพราะความจริงก็คือ ทำตอนนี้ดีที่สุดครับ ไม่มีตอนไหนที่จะพร้อมเท่าตอนนี้แล้วครับ เพราะถ้าคุณยังไม่ลงมือทำตอนนี้ คุณจะเข้าใกล้สิ่งที่คุณฝันมากกว่าวันเดียวกันนี้ในอีก1 ปีข้างหน้าแน่นอน ขอแสดงความยินดีด้วยนะครับ ที่คุณเพิ่งผ่านก้าวแรกของการอ่านหนังสือเล่มนี้จบแล้ว ผมกำลังตั้งใจนะครับ ตั้งใจที่จะสร้างนิสัยใหม่ ที่ผมจะอ่านหนังสือเล่มนี้ให้มันครบ 100 วัน 100 ข้อพอดีเลยครับ ติดต่อกัน 100 วันนะครับ เป็นกำลังใจและฝากติดตามให้ผมด้วยนะครับ ผมจะอัพคลิปทุกๆวันนะครับ วันละบท วันละบท ถ้าเพื่อนๆอยากให้กำลังใจก็ช่วยกดไลค์ให้ผมด้วยนะครับ ผมจะได้มีกำลังใจในการตื่นมาแล้วก็มีเป้าหมายในการทำอะไรบางอย่างที่ยิ่งใหญ่นะครับ ถึงว่าจะเป็นก้าวแรกๆนะครับ แต่ก็เป็นก้าวที่สำคัญสำหรับผม เพราะว่าผมยังใหม่กับเรื่องนี้มากเลยนะครับ โอเคครับ ฝากติดตามด้วยนะครับ ขอบคุณครับ